สวัสดีครับผมสุเทพจินดาไทยทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเป็นประธานกลุ่มเกษตรมานานเป็นปราชญ์ของชาวบ้านด้วยที่เขาตั้งให้ เกษตรก็จะมีที่ทำการที่กลุ่มแล้วก็ทำที่บ้านเอง แล้วก็ทำที่สวน ก็จะมี แปลงผักที่เขาปลูก แล้วก็มีทีมงานที่เป็นสมาชิกก็ไปปลูก ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่แต่ว่าเกษตรนี่มันไม่ไม่ไม่ใหญ่แต่ขายได้ เขามีเจ็ดหมู่บ้านเนี่ยแต่ว่าหมู่บ้านที่ติดหมู่สองติดทะเลเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำ หมู่หกก็มีเขาแต่ที่จะทำอยู่ก็ จะเป็นหมู่เจ็ดจะมีแปลงผัก ก็เป็นอาชีพเขาทำมานานแล้ว ก็ยังมีที่ดินอยู่แล้วก็ก็ปลูก รถเยอะ <laughs> เพราะว่าพอดี มันจะมีพืชผักจากที่อื่นเข้ามา การที่จะปลูกในบ้านนี่ก็จะไม่จ้างคนงานมากแล้ว ก็เป็นผักพวกเปาซิมแล้วก็คะน้าพวกนี้เป็นผักที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวจะมีทีมงานก็จะปลูกที่ที่อื่นเขาก็ปลูกแต่แต่ละวัยนี่เขาปลูกกันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเขาก็ยังทำอยู่ ก็การปลูกผักเขาก็เป็นรายได้ที่ไอ้ผักราคาดีเขาก็ได้แต่ก็มีปัญหาฝนตกเยอะมันก็ไม่ขึ้น ก็มี พ่อค้าไปซื้อถึงแปลง ที่เด่นๆก็คือจะเอาพืชผล มาช่วยอย่างยกตัวอย่างที่แล้วมา งานวัดหารเขาจัดงานฝังลูกนิมิตก็ประมาณตัวเอามะนาวเหลืองมาขายแล้วตังให้วัด เรามีขนุนด้วย ก็ภูมิใจว่าเราได้ อันก็จุดยืนก็คือว่าถ้าเขามีเทศบาลเคลื่อนที่เนี่ย เราจะถ้าเรามีหน่อไม้แล้วก็ไปมีกล้วยก็ไปก็ไปให้กับเทศบาล ทำอยู่ต่อเนื่อง ก็มีมีไม่มากน้อย เพราะเขาถือว่าการที่เราทำเนี่ยมัน มันมีต้นทุนแต่ว่าตอนนี้เราถึงจุดนี้แล้ว มันก็เลย มีความ พอใจที่จะทำเรื่องอย่างนี้ ก็ก็ยังได้อยู่ขนุนก็ได้เยอะเหมือนกันที่จดเอาไว้แล้วขนมไม้ก็ขายได้ ปลูกสตรอเบอรี่ก็ขายได้พอตอนหลังมันต้องไปเล่งานแต่ว่าลูกเขาก็เบรกก็อย่างงานมหาวิทยาลัยศิลปากรนี่แหละครับไปขายที่ตลาดห้าหน้าหาดเราไว้ ไปขายก็มีกี่วันก็ขายจนครบ ก็ก็ดีใจที่ว่ามองเห็นภาพเลยว่ามันจะได้ผลลัพธ์จากการที่ว่า ทางศิลปากรเอาโครงการลงมาให้ หรือว่ามันเป็นเรื่องทันสมัย เป็นเรื่องที่ที่เป็นความโชคดีของตำบลราไวย์